10 เมษายนมีการ์ด rate up Drake มา น่าสนใจยังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ Pay2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน Pay2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับในแต่ละเดือนนะครับต้องบอกว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ์ด rate up บอสมานั่นเองนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับเมษายนเนี่ยในสังเคราะห์การ์ดตรงนี้ครับก็จะเป็นการ์ด Drake นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ที่มีบาร์ให้เปิดด้วยนั่นเองนะครับซึ่งบาร์เนี่ยก็จะหมดในวันที่ 14 แต่ Drake เนี่ยจะหมดในวันที่ 25 นั่นเองนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับถ้าเราเปิดครบ 2 ครั้งนะครับก็จะการันตีตัวของ Drake อย่างแน่นอน 100% นะครับแต่ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับสำหรับคนที่ได้ครั้งแรกและอยากจะได้อีกใบหนึ่งนะครับใบที่ 2 ก็ไม่ได้การันตีนะก็สุ่ม 50-50 เหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยมันเขียนว่า 0.352 ก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วโอกาสที่จะออก Drake เนี่ยอยู่สูงถึง 50% เลยนะครับสำหรับใบแรกนะครับผม Drake ดียังไงครับเดี๋ยวเรามาดู Drake กันก่อนนะครับ Drake นะครับการ์ดเนี่ยเขาบอกว่าจะสร้างความเสียหายต่อ monster ขนาดเล็กกลางใหญ่ได้ 100% นั่นเองนะครับผมอันนี้หมายความว่ายังไงนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ยังงงนะว่าเอ้ยการ์ด Drake เนี่ยมันดียังไงนะครับคือการ์ด Drake เนี่ยครับเวลาที่เราดูเนาะถ้าเกิดว่าอาชีพเราเนี่ยเป็นอาวุธประเภทกายภาพ หรือว่าอาวุธที่มันไม่ได้ตีทุกขนาด 100% หรือว่าเลข1ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือถ้าเราใส่การ์ด Drake ปุ๊บตรงนี้ครับมันจะกลายเป็นเลข1ทั้งหมดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราถือหอกนะครับถ้าเราตีปกติเนี่ยเราตีขนาดใหญ่จะเข้าเต็ม100แต่ขนาดกลางกับขนาดเล็กเนี่ยเราจะเข้าแค่ 0.75 ถ้าเราใส่ Drake เข้าไปตรงนี้มันก็จะกลายเป็น 1 1 หมดเลยนะครับก็คือเต็ม100นั่นเองนะครับหรือถ้าสมมุติว่าเราถือเป็นกระบองแล้วกันนะกระบองเนี่ยตีขนาดกลางกับขนาดใหญ่เนี่ย1กับ1นะครับแต่ว่าตีตัวขนาดเล็กเนี่ย75นะครับก็คือ 0.75 เนี่ยตัวเนี้ยครับถ้าเราใส่ Drake เข้ามาตัวขนาดเล็กก็จะเป็น 1 เหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็ตัว Drake เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของตรงนี้นะครับแต่ว่าทีเด็ดนะครับของ Drake เนี่ยก็คือเรื่องของการเอาไปทำดาวด้วยนะครับผม การทำดาวของ Drake เนี่ยมันจะได้ Attack เพิ่ม 100 แล้วก็ตี monster ขนาดใหญ่ 30% ซึ่งมันก็จะเป็นการอัปเกรดจากการ์ดวัวเนาะการ์ดวัวเนี่ยมันจะได้ตีขนาดใหญ่ 25 แต่ตัวนี้มันจะได้ 30% นะครับมันเลยทำให้หลายๆอาชีพนะครับที่ต้องการค่าตีขนาดใหญ่เพื่อไปปลดล็อกเอฟเฟกต์วัวในสมุดที่ได้เจาะเกราะ 20 เนี่ย มีประโยชน์มากขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้จะดีมากๆโดยเฉพาะแบบอาชีพที่มันต้องใช้เจาะเกราะเพราะว่าเงื่อนไขโดยปกติแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดวัวเนาะถ้าเรามีการ์ดวัวนะอันนี้พูดไปถึงวัวแล้วเพราะว่ามันใช้ combo กันได้นะครับผมมันสามารถ combo กับการ์ดวัวได้นะครับ เนื่องจากว่าการ์ดวัวเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีค่าตี monster ขนาดใหญ่เกินกว่า 50% เนี่ยคุณจะได้เจาะเกราะ 20 นะครับ เวลาคุณเอาวัวฝากไว้ในสมุดนะครับ อันนี้คือความสามารถโดยที่คุณไม่ต้องใส่การ์ดวัวก็ได้นะครับผม ซึ่งการที่เราจะทำให้ได้มากกว่า 50% ในบางอาชีพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ มันไม่ได้มีในอาวุธ มีในเฟืองเหมือนอาชีพบางอาชีพนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเราใส่วัวแค่2ใบเนี่ยมันก็ได้แค่ 50% ซึ่งมันยังไม่ได้ผลตรงนี้ ผลตรงนี้จะทำงานเมื่อ 51% นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการ์ด Drake ดาวเนี่ยมันก็เลยเป็นการ์ดที่ออกมาให้ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับผมทำให้เราได้เจาะเกราะ 20% ได้ง่ายนั่นเองนะครับผมนี่คือความสามารถของการ์ด Drake นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนที่เราเปิดได้ Drake มาเนี่ยเราจะได้ Physical Damage 1% ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นค่าที่ทำให้สายกายภาพทุกสายเลยนะครับ แรงขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ทำดาวเนี่ยก็จะได้เลือดปลดขึ้นมาอีก 112 ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เจาะเกราะเฉยๆนะครับ คุณเปิดสักใบหนึ่งก็ได้นะครับผมหรือถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบสุดในรุ่นต้องเอาสุดเนี่ยคุณก็จะต้องมีทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะครับผมถ้าเอาแบบสุดแบบโคตรของโคตรสุดเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า 1 เลยใบแรกเนี่ยคุณจะต้องเอา Drake ธรรมดาเนี่ยไปฝากสมุดด้วยเพื่อให้ได้ P damage 2% นะครับแล้วก็ใบที่ 2 กับใบที่3เนี่ยคุณต้องเอา Drake ดาวไปใส่เล่น เพื่อให้ได้ตีขนาดใหญ่สูงถึง 60% และใบที่4เนี่ยคุณก็เอา Drake ดาวไปฝากอีกใบหนึ่งจะได้ตีขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีก 5% นะครับผมก็ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นสายสุลต่านนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับก็จะมีคำถามอีกนะผมว่าเฮ้ยตอนเนี้ยมันมีเวลาตัดสินใจระหว่าง Drake กับบาร์สเนี่ยเราจะเปิดอะไรดีนะครับ ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับอาชีพของแต่ละคนนะครับผมเนื่องจากว่าแต่ละคนเนี่ยก็เล่นอาชีพที่แตกต่างกันนะครับ ก็ลองดูตามตารางนี้ก็ได้เลยนะครับผมว่าอาชีพไหนบ้างนะครับที่เปิดการ์ดใบไหนหรือว่าซื้อการ์ดใบไหนแล้วจะคุ้มนั่นเองนะครับคือต้องบอกว่าทั้ง2ใบเนี่ยครับราคาฟลอร์เนี่ยมันก็ยังแพงกว่าการเปิดการันตีอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าควรจะเปิดนะครับผมควรจะเปิดถ้าเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าราคาฟอร์ทั้ง Drake แล้วก็บาร์เนี่ยจะอยู่ที่ 500M นั่นเองนะครับ ก็ลองดูตามตารางนี้ก็ได้ครับ ตัวของสีแดงเข้มเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ เปิดแล้วคุ้มมากนะครับผมเปิดแล้วคุ้มมากอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสี ชมพูชมพูหน่อยคุ้มนะครับ ก็คือเปิดแล้วก็ได้ใช้ได้ใช้ก็คือแบบเล่นได้เลยนะครับผมส่วนตัวของสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ ที่บอกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้เนี่ยคือต้องบอกว่ามัน อาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าก็มีการ์ดที่ดีกว่าในการทดแทนได้อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นไม่จำเป็นเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัว sup นะครับที่ไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของDrake นะครับแล้วก็บาร์นั่นเองนะครับแล้วก็ Drake เนี่ยต้องบอกว่ามีผลเฉพาะกับพวกกายภาพเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพวกสายเวทนะครับก็จะไม่จำเป็นเลยนะครับสำหรับการ์ด Drake สำหรับพวก wizard นั่นเองครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าจะเป็นข่าวที่เพื่อนๆชื่นชอบกันนะครับหรือใครที่อยากดูผมสุ่มการ์ด Drake นะครับก็เข้ามารับชมกันใน live stream ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ